ปลาไหลเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ได้เลี้ยงยากอีหยังเลยค่ะอยู่นี่นี่เลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะค่ะเพราะว่าเฮาเป็นปลาไหลเอามาจากธรรมชาตินี่บักหอยค่ะบ่ได้ลงทุนหยังค่ะเก็บมาจากท้องไร่ท้องนาเก็บมาจากห้วยหนองคลองบึงค่ะเอามาโยนใส่นี่ล่ะค่ะเอามาโยนใส่นี่ถ้ามันหลายเฮาก็ต้มซิดลงน้ำก็ได้ค่ะถ้าต้มน้ำมันก็จะบ่ค่อยเสียเนาะค่ะน้องสิเออแต่ถามว่าสอบกินแบบไหนเขาก็สอบแบบสดๆน้ำนี่แหละค่ะอันสำหรับแม่นิดแล้วบางทีก็ลงมาเหยียบบางทีก็อันทุบเอานะค่ะทุบโยนลงเลยเบิดเบิดหน่วยจังซี่ล่ะค่ะมันจะมีเปลือกมีหยังถิ่มอยู่เดี๋ยวเขาก็กินเองค่ะกินจนแบบกินจนหมดนั่นแหละค่ะเขาก็เบิ่งว่าปลาไหลเขาหลายซ้ำใดสมควรให้ซ้ำใดน่ะนะค่ะน้ำเขาจังสิบ่เสียค่ะเขาก็เสริมด้วยอาหารปลาดุกคลุกด้วยไข่ไข่ดิบค่ะแล้วก็อาจจะมีเนื้อไก่บดบ้างเนื้อหมูบดบ้างให้เป็นบางโอกาสเขาก็บ่อยากลงทุนหลายเนาะค่ะเนาะเขาก็เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติให้มากที่สุดแหละค่ะส่วนมากจะเป็นหอยอะค่ะปลาไหลเฮาส่วนคนที่สิเลี้ยงปลาไหลขายนะคะเอ่อก็ต้องคำนวณมึงว่าตลาดเจ้าของเป็นแบบใดค่ะพื้นพื้นที่เจ้าของเขากินปลาไหลบอเขาชอบบอจังซี่นะค่ะถ้าชอบเขาก็เลี้ยงเพื่อขายในชุมชนของเฮาในหมู่บ้านของเฮาจังซี่นะค่ะจ้ะเพราะว่าบางพื้นที่มันมันบ่มีมันก็แพงอยู่จังอยู่นี่นี่ร้านอาหารเพิ่นก็มารับเด้ค่ะสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบค่ะแล้วแต่ฤดูกาลของเขานะค่ะอันนี้เฮาก็ไปขายนอกฤดูกาลที่คนอื่นหาบ่ได้จังซี่นะค่ะ <laughs> ค่ะก็เลี้ยงปลาไหลก็บ่มีหยังยากหรอกค่ะง่ายๆสไตล์คนขี้คร้านนี่แหละค่ะ <laughs> โรคภัยที่เจอเอ่อปลาไหลนี่โรคโรคที่เจอก็คือว่าเขาติดเชื้อไวรัสหยังเขาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาจะท้องแดงเขาจะหงายท้องขึ้นมาตายค่ะถ้าเขาเห็นว่าท้องเขาแดงเขาเป็นแผลเขาต้องรีบเก็บออกค่ะเขาต้องรีบเก็บออกไปไปอนุบาลหม่องอื่นไปไว้อนุบาลไว้หม่องอื่นไปรักษาหม่องอื่นส่วนในบ่อนี่เขาก็ต้องเอายามาใส่ด้วยค่ะยารักษาพวกปลามันสิมีมียารักษาพวกปลาพวกกบโดยเฉพาะนะค่ะค่ะเอามาเทใส่บ่อนี่แหละค่ะอาจารย์เพิ่นแนะนำมาอยู่หาเบิ่งใน YouTube ก็ได้ค่ะหาบ่ยากดอกเขาก็เรียนรู้เอาไปนำเนาะค่ะเนาะพวกโรคนี่ก็จะมีอยู่อย่างเดียวล่ะค่ะเห็นเขาเป็นท้องแดงเป็นแผลแล้วก็ตายค่ะปลาไหลนี่ก็อย่ากวนดูค่ะกวนดูก็บ่กินอาหารค่ะส่วนเขาสิขายเขาก็ต้องแยกไว้บ่อจังซี่นะค่ะตัวใหญ่เขาก็แยกไว้ซุ่มน้อยๆเขาก็แยกไว้จังซี่ล่ะซุ่มเขาขุนน่ะค่ะมื้อแรกเขามาให้อาหารค่ะทุบหัวบักหอยทุบหยังลงนะค่ะปลาไหลนี่เนาะเขาเอามาขุนนี่มันเป็นปลาไหลนาแท้ๆค่ะเป็นปลาไหลที่เขาดักได้ตามธรรมชาติค่ะเขาดักบังลั่นนะคะบ่แม่นช็อตมากค่ะเพราะว่าถ้าปลาไหลช็อตนี่มันจะบ่ทนค่ะเขาก็รับซื้อน้ำชาวบ้านมาเขาก็มาปล่อยนะคะก่อนที่เขาสิปล่อยเขาก็ต้องล้างเมือกเขาออกให้ดีๆก่อนนะคะเขาก็จะมาปล่อยค่ะพอเขาปล่อยแล้วถ้ายังมีเมือกอยู่เขาก็ต้องดูดน้ำทิ่มอีกนะคะจนกว่าน้ำเขาสิใสสะอาดแบบนี้ค่ะจนกว่ามันจะบ่มีฟองอะค่ะ ก็ก็จังได้ล่ะถ้าเฮาได้ปลาไหลมาอีกบ่แม่นว่าเฮาสิมาเทร่วมกันอีกเลยเด้อค่ะ เอ่อเฮาต้องขังไว้ทั้งอื่นก่อนค่ะขังไว้อีกบ่อนึงก่อนผ่านไปจักเดือนเฮาจังเอามาลงร่วมกันได้ค่ะคือว่าให้เขาปลอดโรคปลอดอีหยังแล้วนะว่าเอ้ยเขาแข็งแรงแล้วนะเขารอดแท้นะจังซี่นะค่ะ จังเอามาลงร่วมกันในบ่อใหญ่เลยค่ะ ปลาไหลก็บ่ได้ยากบ่มีหยังยุ่งยากค่ะ
พี่นิดคะการเลี้ยงปลาไหลนี่เลี้ยงได้จักแบบค่ะ
เลี้ยงได้สองรูปแบบค่ะแบบมีดินโคลนกับแบบน้ำใสแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เห็นเพื่อนเขาทำอยู่เขาใส่กระชัง ใส่ในบ่อเลยนะคะกระชังเขาสองชั้นเขาเอาสิเอาอันผักตบหน้าใส่ค่ะ เอาผักตบใส่ในหันแล้วก็ปล่อยลงเลยมันยังไม่ได้ทายน้ำเพิ่นว่า ตัวนั้นน่ะก็ได้ค่ะ เลี้ยงในบ่อในบ่อใหญ่เลยนะคะแต่ใส่กระชังค่ะส่วนอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาดินใส่บ่อครึ่งหนึ่งเป็นน้ำครึ่งหนึ่งค่ะ ปลาไหลปลาไหลเนี่ยก็เป็นน้ำใสนี่แหละค่ะ แต่น้ำใสนี่รู้สึกว่าบ่ค่อยมีผู้ใดเห็นเลี้ยงนะคะ ส่วนมากจะดินครึ่งอะไรครึ่งอย่างเงี้ยเพราะปลาไหลเขาจะชอบดิน
อืม
ค่ะเขาจะชอบดินมากเลย
พี่นิดคะเราเอ่อการเลี้ยงหลายๆวิธีแบบนี้แบบว่าแบบใดคิดว่าง่ายที่สุดแล้วก็จัดการได้ง่ายที่สุดค่ะ
ถ้าจัดการง่ายๆที่สุดก็คือน้ำใสนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่อดินเคยเลี้ยงมาแล้วบ่ไหวนะค่ะ เราไม่ไหวตรงที่แบบว่าบางทีเราให้อาหารมันสกปรกมันเน่ามันอยู่ในขี้โคลนอย่างนี้นะค่ะ เฮาเฮาบ่ถนัดทั้งนั้นเฮาก็เลยเอาน้ำใสดีกว่าเท่าที่เลี้ยงมาคือน้ำใสนี่ก็ บ่มีกลิ่นบ่มีหยังนี่เฮาลงมานี่บ่มีกลิ่นบ่มีความสกปรกอีหยังเลยค่ะ แต่ถ้าเฮาเลี้ยงใส่ขี้ตมขี้อันนี้ปุ๊บนี่ รู้สึกว่าเวลาเฮามานี่น้ำมันจะเหม็นเนาะมันจะเหม็นขี้ตมขี้หยัง ค่ะเลี้ยงน้ำใสมันดีแบบนึงเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าปลาไหลเฮาเป็นแผล เป็นโรคเป็นแผลอีหยังนี่เฮามาจังซี่เนาะเฮามาเปิดเบิ่งมาอีหยังมาทายน้ำเฮาจะเหลียวเห็นก่อนนะค่ะเฮาจะเหลียวเห็นก่อนว่าอุ้ยปลาไหลเฮาเป็นหยังจังซั่นจังซี่ เฮาก็จะแก้ได้ทันนะค่ะอุ้ยเป็นจักโตเป็นเบิดบ่บ่จังซี่นะค่ะน้ำใสอ่ะ มันมันจะดีตรงจุดนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะถ้าเพิ่นมุดอยู่ในดินนี่ว่าเป็นอิหยังก็บ่บ่รู้บ่เห็น
ปลาไหลน้ำใส แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นอาจจะเป็นโรคอยู่แต่เพิ่นมุดเข้าไปในดินจักเฮาสิไปขวดหาแนวใดอะเนาะค่ะเนาะเฮาก็จะบ่เห็นจังซี่นะค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
เฮาก็เลยตัดสินใจว่าเลี้ยงน้ำใสดีกว่าเฮาเหลียวเห็นแล้วก็ การทำความสะอาดมันก็ง่ายค่ะเห็นบ่ใส่ไดโวมาตั้งไว้ดูดจืดๆๆออกเฮาก็ปล่อยน้ำลงแค่นี้แหละค่ะจบ
โอ้
ค่ะ
การใส่น้ำนี่ก็บ่ต้องจำเป็นต้องใส่หลายเลยเนาะค่ะ
บ่ค่ะใส่หน่อยๆค่ะใส่ใส่นี่ล่ะ
อ๋อ
ใส่แค่นี้เอง
ค่ะส่ำที่น้องเห็นนะคะ
ค่ะซ้ำนี่แหละค่ะท่วมหลังมือเฮาอยู่ค่ะ
ค่ะเอาพี่นิดคะมื้อนี้อยากให้พี่นิดฝากอิหยังถึง เอฟ ซี หลายๆคนที่มักเมืองเอียนน่ะค่ะเอ้า <laughs>
สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลาไหลเนาะค่ะเนาะถ้าพื้นที่เจ้าของมักมักกินปลาไหลหรือว่าเฮามักกินเฮาก็เลี้ยงไว้ถ้ากินก่อนขั้นแรกอะค่ะ อ่าส่วนเรื่องตลาดนี่ก็จังค่อยคิดมันเนาะแต่ถ้าเบิ่งว่าพื้นที่เจ้าของอ่ะเขากินบ่เขามักบ่มีตลาดบ่อิหยังจังซี่ก็จังค่อยเลี้ยงเด้อค่ะเลี้ยงแล้วบัดสิว่าขายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับเฮาแล้วพื้นที่นี่มันขายได้นะร้านอาหารเขาก็ต้องการอืมเพราะคนก็มาซื้อไปกินดีเพราะว่าปลาไหลนี่ข้าวเดียวมันก็เบิดได้ขันบ่ได้มีหลายเด้ เออมันมันก็หายากอยู่นะค่ะบ่แม่นว่ามันหาง่าย
อืม ค่ะ
สั่งเขาว่าสันปีนึงนี่มันก็บ่แม่นว่าได้หลายได้หลวงอีหยังอะนะค่ะ
อืม
ก็จะได้อยู่แค่ประมาณจังซี่ล่ะค่ะ
โอเค
เฮาก็คุ้นๆไปเรื่อยๆนะค่ะ
อ่า พี่นิดคะ ถ้ามีคนสนใจอยาก อยากเข้ามาชมนะคะ พื้นที่จริงค่ะ ติดต่อได้ทางใดแหน่ค่ะ
อ่า เฟซบุ๊ก เลยค่ะนิตยาแสงทองทักแชทมาโหลดค่ะเพราะว่าโทรศัพท์นี่ก็บ่ค่อยได้รับปานใดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าอยากกันนี่ก็ทักแชทเข้ามาเลยค่ะ
โอเค เน้นทักแชตเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเน้นทักแชทเข้ามาเลยค่ะเน้นทักแชทเข้ามาถามโทรศัพท์มันอุ้ยบ่ไหวรับบ่หวาดบ่ไหวค่ะ
อืมโอเคค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจสามารถเข้ามาเมืองพื้นที่จริงนะคะ
จ้ะ
อยู่นี่มีหลายอย่าง มี มีหยังแหน่ค่ะพี่นิด
อยู่นี่ก็เฮาจะมีเลี้ยงอึ่ง เลี้ยงบักหอยขมค่ะเลี้ยงหอยขมนี่เป็นหลักอยู่แล้วค่ะอ่าเขาก็จะมีเสริมด้วยอึ่งด้วยปลาไหลนี่แหละค่ะบักหอยหน้าขี่กระต่ายค่ะ
หอยนาขี้กระต่ายก็มี
มีค่ะ
โอ้เอาพี่
หอยหน้าขี่กระต่ายเขาก็มีหอยเชอรี่ทองอิหยังเขามีเบิดนั่นแหละค่ะ
สุดยอดเลย
อย่างละเล็กละน้อยเฮ็ดผสมผสานกันไปตามแบบพ่อหลวงเพิ่นบอกเฮานั่นแหละค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะพี่นิดคะ มื้อนี้ขอบคุณพี่นิดหลายๆค่ะ ที่พากวนเอียนค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ